NSC by Synergy นี่ก็อย่างที่ว่าเกมที่แล้วก็เหมือนกันคือแบนตัวที่2เนี่ยมันจะแอบจงใจปล่อยๆหน่อย
ใช่
อยากได้ตัวโกงซึ่งฟลอเรนติโนหลุดนะเกมนี้ NSC by Synergy
ส่งให้เขาเลยเอาเลยไหม
หยิบเปล่าผมไม่แน่ใจนะว่าจะหยิบหรือเปล่าแต่เป็นกระแทกชอบมากนะตัวนั้นอ่ะ
ตัวโปรดเขาเลย
ใช่
ตัวมั่นใจเขานะ โอ้แต่เกมเมื่อกี้อาเรนเขาโดนหนักอยู่นะ
ครับ
โดนแบบโดนโยกอยู่
คือไม่ต้องรีบหยิบตอนนี้ก็ได้ First Pick เพราะโรเมโอเล่นไปแล้วในเกมแรก
ใช่
แต่ว่าจะหยิบใน phase แรกหรือเปล่าถ้า3ตัวแรกนั่นเอง30 วินาทีฮะ First Pick อะไรดี NSC by Synergy
สิ่งที่ผมชอบที่สุดอีกอย่างหนึ่งของ Antidote Alpha เกมเมื่อกี้นะคือเรื่องของความสามัคคีในการ คาดไม่ถึงว่าอยู่ขนาดนั้นน่ะผมว่า NSC น่าจะรู้สึกอย่างนั้นนะ
ครับ
คือหมายถึงว่าเฮ้ยมันอยู่กันเยอะขนาดนี้เลยเหรอตลอดเวลาเลยนะคือมันรู้สึกได้อะว่าเฮ้ยมันไม่น่าอยู่เยอะขนาดนี้นะเว้ยทำอะไรอยู่เนี่ยถามจริง
โอ้
แล้ว first pick เอลสุครับผมมั่นใจ เอลสุ roam Triple XN
<laughs> เกมเมื่อวานเนี่ย NSC by Synergy ได้โชว์แผน เอลสูแรส
เออ
ซึ่งเป็นแผนที่เน้นตอดไกล แต่เกมนี้ ไม่ใช่แน่ๆ เพราะว่าเกรเบียลเล่นแรสไปแล้ว
หรือว่าจะเป็นเอลสุป่าตามภาพยนตร์
จะดีแล้วครับโซนิกไฟท่า
<laughs> spoil เขาไหมเนี่ย <laughs> เลยครับผมไม่ได้ spoil หรอกไม่ได้ trailer เอลสุป่าเหมือนกับโซนิกไฟเตอร์หัวจะปวดระยะทำนะผม
มันมีใน trailer มันมีใน trailer จะเล่นต่อเหมือนเดิมหรือเปล่าถ้าเกิดไม่ใช่แรสก็อาจจะต้องไปเป็นพวกลิเลน่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ กาลีเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ
ตอบยากเนาะมันก็จะเรียบหยิบมาก็อาจจะคุ้มไม่คุ้มแล้วแต่แผนของเขาเองนะครับ
ครับ
จะเป็นดินแลก ช่วงนี้มันยังดูยากอยู่นะเพราะว่า comp มันค่อนข้างอิสระด้วยเดี๋ยวนี้ comp มันกว้างขึ้นนะครับต้องค่อยๆดูครับผมเป็นอาต้า
อ๋อ ซิปยังไม่ได้หยิบนะฮะ NSC by Synergy แล้วก็ไม่ได้แบนด้วย ผมก็เพิ่งนึกออกตอนที่เห็นอาต้านี่แหละ
ก็เหมือน
มันกระตุกเขาเรียกนะกระตุกต่อมขึ้นมา เหมือนกับทางไอตัวซาฟ้าคิดว่าเนี่ย NSC by Synergy จะอยากหยิบซิป
จริงๆซิปผสมก็ดีไง
แล้ว ใช่ซิปเอลสูก็คือเอลสูปล่อย
ใช่ไหม
ให้ซิปไปทำอะไรก็ทำที่เลนกลาง
ใช่มันดีอ่ะ
เนี่ย NSC มีสิทธิ์หยิบ
ดีอ่ะ
เอาแต่เอาทีมี่แทนนะไม่เอาซิป
ดีครับผมดีดีดีแล้วการหนีตรงนี้มันส่งผลกับอาต้ามากไหมเฮีย
เห็น ก็จริงๆแล้วอาต้าก็ยังคงรังแกป่าได้เหมือนกัน แค่ ทีมี่อาจจะไม่ได้เน้นในการ ปกป้องอะไรขนาดนั้นก็เน้นปั๊มตังไป
ครับผม ไม่ขนาดนั้นเนาะ
ใช่ฮะแต่ถ้าทำอย่างนั้นก็ทำให้อาต้าเนี่ยแย่ง creep เล็กในป่าง่าย แต่อาจจะเป็นการเสียหายที่ไม่ได้มากขนาดนั้นทีมี่ก็เลยยอมรับที่จะยอมแลกแล้วก็เอาเรื่องของความได้เปรียบของตัวเองไปปั๊มตังที่อื่นแทน
เอาจริงนี่มันคือหนึ่งในความก๊อตความขายของอาต้าอย่างหนึ่งนอกจากการเคาน์เตอร์ซิปเลยนะก็คือการไป invade นี่แหละครับต้นเกมในตำแหน่ง support เนี่ยมันไม่น่ามีตัวไหนทำแบบอาต้าเลย
ครับ
นะฮะไอเนี่ยแหละการทำแบบอัตลักษณ์ชัดเจนนะฮะเป็นแบบของเขาเอง
แล้วยิ่งเป็นเขาเรียกอะไรนะ
นะครับ
การหยิบใส่ตัว support ประเภทที่ออกจะติ่มๆหน่อย
passive หน่อยอ่ะ
คือแน่นอนถ้าหยิบอาต้าใส่เบลดัมอะไรเงี้ยก็ ผมก็เริ่มไม่ค่อยกล้าที่จะ invade แล้วนะ
<laughs> กลัวๆอยู่
ก็ตี creep เล็กอยู่พี่ก็งัดใส่บ้านเพื่อนอะไรเงี้ยก็โอ้ผมก็อยู่ไม่ไหวเหมือนกัน
นี่เป็นมี่อ่ะเป็นมี่อ่ะติมี่
ใช่แต่พอเป็นตีมี่เป็นซิปอะไรเงี้ยไม่ใช่ตัว aggressive มากมายอาต้าก็เลยไม่ได้กลัวฮะ
ชอบอ่ะ เนี่ยมันชอบแบบตบหัวแล้วฝั่งตรงข้ามเขาสวนไม่ได้อ่ะ
เพราะชอบรังแกคนที่อ่อนแอกว่านั่นเองครับผม
<laughs> บูลลี่อ่ะ
ครับเป็นเรียกได้ว่าเป็นสุภาพบุรุษตัวอย่างจริงๆคนคนนี้
พวกบูลลี่ เลยครับมาเป็นสลิมกับอาต้าแล้วเก่งกันนะเฮียคู่นี้เพราะว่าเชซีซีกันดีมากนะครับ เอาจริงอ่ะเห็นสลิมตอนนี้อย่าเพิ่งไปเห็นภาพลักษณ์ว่าเลนมันเก่งอันนั้นไม่เถียงนะครับแต่ถ้าในทีมมันมีซีซีเยอะนะครับไอ้นี่มันตัวอันตรายเลยแหละ
คำถามคือสลิมไปไหน
น่า
เพราะว่าถ้าเกิดสลิมเลนมังกรเนี่ย เอลสูยิ้มอยู่นะ
โอ้สลิมน่าจะเหนื่อยอยู่นะ
ครับแต่ถ้าเกิดสลิมเข้าป่านี่ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเลนมังกรจะเอาใครมาเจอเอลสูแล้วฮะ
มันอยู่ที่ป่าฝั่งนู้นด้วยเนาะผมว่า Antidote Alpha น่าจะได้คำตอบตอนที่เห็นฝั่งตรงข้ามเขาหยิบกันมากกว่านี้นะครับ
เหมือนจะไม่อยากให้เอามาล็อกไปเล่นรับเลนเอลสูด้วยก็เลยแบนทิ้งไปแอนติโดซาฟ้าครับเลือกที่จะแบนเลนกลางทั้งสองตัวเลยทั้งซาต้าแล้วก็อิกนิส เหมือนจะมองว่าเลนกลางจะเป็นตัวแนว control มากกว่าที่จะเป็นแนว burst
แล้วก็เป็นแบนเพื่อความปลอดภัยกับสลิมด้วยแหละนะครับพูดถึงซาต้าเนาะ
ครับ ทั้งซาต้าทั้งอิกนิสที่ wave clear ดีมากๆอะอาจจะ ทำให้แอนติโดซาฟ้านี่เซ็งๆนิดนึง แบนลาวิลเหรอ
เพราะว่าถ้ามาเป็นลาวิลเองเขาก็คงจะมองว่าเฮ้ยมันน่าจะมีจังหวะในการเล่นลุกล้ำมากเกินไปหรือเปล่าโอ้ตัดมาเป็นนาครอสแฮะ คือถ้ามันเป็นนาครอสแสดงว่าเขากังวลเรื่องให้พื้นที่กับเอลสูแล้วเอาเพนมาเคาน์เตอร์แทนครับผม
โอ้ โอ้ย เพนมาไวเลยฮะ
เพนถ้างั้นเพนป่าสลิมมังกรแล้วแหละ อันนี้ถ้าตามปกตินะ ถ้าตามปกตินะ
คือถ้าจะอภินิหารก็คือเพนกลางดีแลกซับ สลิมป่าอาต้า
อันนั้น
offlane
โอ้โหนั่นเพี้ยนจัดเลยแต่มันไม่ใช่เกิดขึ้นไม่ได้นะไอเพี้ยนที่ว่าเนี่ย
ครับเพราะที่พูดมานี่คือเป็นไปแล้วหมดเลย
นะครับผม ใช่
แต่ไม่ได้แค่เป็นแค่มันไม่ได้เป็นในเกมเดียวกันแค่นั้นเอง
มันไม่ mainstream ด้วยแหละ
มันจะฮาไปหน่อย
มันจะฮาเกินนะผม
แต่ซีเปอร์เซนจี้มองไปที่อุ้ยจริงด้วยว่ะตอนแรกเมื่อกี้ได้ยินไหมที่ผมบ่นเรื่องลิเลน่า จะมาจริงเหรอ
มันก็ดูจะได้อยู่นะ
เพราะเอลสูลิเลน่ามันตอดไกลจริง แต่ว่าการ มันกวนแล้วแหละมันน่าจะฟังอยู่มันน่าจะ แค่หยิบกวนเฉยๆแล้วก็ไม่เล่นอ่ะ
แต่กาลีมัน make sense อยู่นะเพราะว่าสลิมนี่เกลียดกาลีมากเลยอะ
ก็ คือเมื่อกี้ผมพูดใช่ไหมแบบเอลสูเกมที่คิดที่แล้วตอนนั้นเล่นอะไรนะเล่นแล้วแต่ว่าเล่นไม่ได้แล้วอาจจะเล่นแผนตอนไกลแบบอ่ะลิเลน่ากาลีมันหยิบใส่หน้าผมเลย
โอ้เฮี ยแต่ว่าเอาจริง comp NSC มันเหมือนจะดีนะแต่ว่าวิธีการเล่นมันไม่ง่ายเลยนะเพราะว่ามันต้องตั้งโซนค่อนข้างซีเรียสต้องมีระเบียบเล่นเยอะเลยอะ
เหมือนจะเอาเอลสูกับกาลีต่อแล้วให้คิวเลนเข้าไปล้วงที่หลังอะไรเงี้ยนะจังหวะที่อีกฝั่งเผลอ
นั่นสิคือ ภาพมันสวยอะ มันเป็นคอมภาพสวยอะ
แต่ว่านั้น แต่ว่าเป็นโลกในฝันหรือเปล่า
นั่นดิ
เฟรดดี้ครูเกอร์หรือเปล่า
เพราะว่าฝั่งนู้นมันตัวแบบทาดาแบบอาตงอาต้าแบบเพนแบบฮัลโหลอะตัวมาฮัลโหลเยอะมากนะมันตัวเซอร์ไพรส์
ครับ ถ้าเกิดก่อนที่จะถึงเหตุการณ์ที่ว่าแล้วโดนสลิมปาหอกใส่ก่อนนะ
แห้งเลยนะ
จะทำเช่นไร
เนี่ยแล้วดูเขาดับแต่ละตัวครับผมไอตัวประเภททำแบบนี้เก่งนะเขาเรียกว่าเป็นตัวเซอร์ไพรส์
เขาเรียกว่ายัดหน้า
จังหวะยัดหน้า
เพนโดดใส่กาลีกาลีเองก็ตอบโต้ยากนะ พูดถึง
เหมือน แอนเดอร์อัลฟาบอกว่าถ้าแกจะเป็นฝ่ายที่ตั้งลำแบบนั้นฉันจะไปทำลายลำกล้องของแกเองอะ
ครับ ได้ข่าวว่าเป็นหน่วยซุ่มยิงใช่ไหม
โอ้โหหนักกว่าเดิมพี่
ทลายฐานที่มั่น
โอ้โหไอตอนแรกมาเป็นฉี่เนี่ยเอ้ยก็แค่ดักใช่ป่ะซูเปอร์แมนบอกพอแล้วเป็นพายบังเกอร์เลยทิ่มเลย
ครับ ทีมพี่มุ่งทีมพี่มุ่ง
นะครับผม มุ่งจริงมุ่งไปเลยแล้ว late game มันก็ไม่ได้แย่เลยนะแอนติโดนอัลฟา late ก็เก่งนะครับ
นะ
เฮ้ย NSC ก็เป็นวิธีการเล่นที่เฉพาะตัวและกันใช้คำนี้ เพราะว่าแผนที่ดีคือแผนที่เล่นแล้วชนะครับ ไม่มีอะไรหรอก
ใช่คือ
<laughs> ไม่ได้ลึกซึ้งอะไร อันนี้ไม่ได้กวนตีนนะคือมันจริง
มันเรื่องจริงเพราะว่าในโลกใบนี้ไม่ได้มีคำตอบแค่แบบเดียว
ๆ ใช่
ไม่ใช่ว่าต้องเลือกตัวแบบนี้ถึงจะถูกที่เหลือผิดหมด
ใช่ใช่ใช่
ทุกวิธีเล่นถ้าเกิดมันได้ผลมันก็คือได้ผลแล้วฮะเพราะฉะนั้น
เออไม่มีอะไรพี่ข้อง
อย่าไปยึดติดว่าแบบที่เราเลือกเท่านั้นถึงจะเป็นแบบที่ถูกคนอื่นที่ทำไม่เหมือนเราแปลว่าผิดอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้
จริงจริงจริงมันไม่ใช่มันไม่ใช่ สุดท้ายแล้วคนไม่มองอะไรครับ ชนะ อุ้ยแผนดีจริงๆเลยเยี่ยมกับพี่ เวลาหยิบตัวแปลกๆแล้วแพ้ก็บอกว่าอุ้ยตัวขยะหยิบอะไร
ใช่
<laughs> มันธรรมดาปกติ
หยิบ สองเกมเลยที่หยิบตัวเดียวกันเป๊ะๆหยิบตัวอะไรอ่ะกับโอ้คิดสร้างสรรค์ดีมากเลย
ใช่ใช่ใช่มันธรรมดา
เพราะสุดท้ายแล้วเรื่องของผลลัพธ์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่คนเห็นชัดกว่าแล้วฮะ
เฮ้ยแต่เราไม่ได้จัดคนดูนะ เราก็แค่มองว่าเฮ้ยมันเป็นสนุกสนุกเป็นกีฬาแหละนะครับ
อย่าว่าแต่คนดูเลยเราเองบางทีก็เป็น
เฮ้ยแต่ผมชอบนะ แบบหยิบตัวแปลกๆมาเฮ้ยมันแบบปริศนาปริศนาดีว่าเฮ้ยเขาเล่นอะไรเนี่ยเหมือนโอเมนบางเนิร์ดเมื่อกี้ที่ไม่ได้เอ็นด้วย
<laughs> ครับ
ใช่ไหมนะพอมานั่งคิดกับเฮียก็ดีก็โอ้ยนี่เองเขาก็มีแบบ
ไอเกมนั้นนี่แบบตอนที่ผมเห็นเป็น Purify ที่ไม่ใช่ Flicker ก็เริ่มจะอ๋อแล้วแหละว่าอ๋อไม่ได้คิดจะลงเทวนาตั้งแต่แรกแล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออ เออก็ปรากฏว่าดูจากพฤติกรรมการเล่นอ๋อใช่แหละ
ที่จะจับซิปทุกครั้งเลย
<laughs> มี มันเป็นสิ่งที่เหมือนแบบเรากับคนดูเองใช่ป่ะก็เป็นเหมือนเกมทายใจกับโปรแหละว่าเฮ้ยใช่แบบที่เราคิดป่ะนะแล้วพอไปนั่งถามบอกโอ้อย่างนี้นี่เองครับเนี่ยเออ
ใช่ เพราะเราเองก็เป็นคนดูคนหนึ่งเอาตรงๆแค่เราก็ดูเหมือนกันทุกคนแหละแค่เรามีหน้าที่นั่งพูดไปด้วยแค่นั้นเอง
ใช่ก็เหมือนเพื่อนๆนี่แหละ แต่เราพูดไง ใช่
ก็คิดซะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ทำข้างหรอกเราเป็นแค่คนดูที่นั่งอยู่ใน stand เดียวกันผมแค่พูดมากเฉย
ใช่ นะใช่ใช่พวกเราพูดมา <laughs> เขาจ้างเรามาพูด <laughs> แล้วก็อมหยอกหยอกหยอกนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยผมทำให้เห็นนะว่ามีแบบแผนการเล่นที่ เฉียบ
ๆอืม
เฉียบที่ว่าเนี่ยหมายถึงว่าพร้อมจะลงโทษอีกฝั่งตลอดเวลาผมว่านี่คือความเก่งความน่าดูของคู่นี้เพราะว่าเกมมันสุดโต่ง2เกมละ
ครับ
สุดโต่งที่ว่าหมายถึงแบบโอ้โหใส่แบบจัดหนักจัดเต็มนะฮะแล้วไม่ทราบว่าฟลอเรนติโนเป็นไรไหมฮะ
AFK
แล้วไม่มีใครพอสด้วยนะเอามาแล้วมาแล้วโอ้ตื่นยัง
ดูอ๋อน่าจะทำ quest อยู่เมื่อกี้ทำ quest อยู่
อ๋อโรเวสอยู่
ใช่ใช่หลอดเขียวเด้งเลยเมื่อกี้นี่
โอ้โหรอเคลเรียกเลยผมว่าน่าจะโดนกดปุ่มก่อนนะฮะจังหวะนี้ยืนเฉยๆฮะ
ปืน
เออไม่ทราบว่าไปเข้าห้องน้ำมาหรือเปล่าผมว่าเดี๋ยวคนเขาไม่ได้เล่นอมองอัสจะงงเรานะครับ
นั่นอาตาไปนู่นละ
<laughs> อันนี้เป็น
ตามสูตร
ปกติดีดิเอ้ยเอาป่ะเอาเยอะป่ะล่ะ
ตามสูตร แต่เจ็บแต่เจ็บเดอะเวิร์นเดอะเวิร์น
ไอ้เทาๆนี่บอกก่อนนะว่าเลือดปลอมนะผม
เซน เซนทันเวิร์นพาซ่า
เอออันนั้นห้างแหละ
แต่ถ้าเกิดพาต้าก็จะมีคิงคอง
โอ้ยไปดูนกมั้ง
ลิงคิงคองลิงคิงคองลิงนี่มันลิงนี่มันลิงจริงจริง
เฮียไปพากกับวินซี่เยอะไปแล้วเฮียคนเดิมผมกลับมา ผมมันก็เป็นตามติดตัวเล็กก็โอ้โหโรมิโอครับเจอดักค่าผ่านทางครับผมโอ้โหแพงจัดแพงจัดทำไมเดี๋ยวนี้ค่าโทเวมันแพง โอ้แสบแสบโอ้นี่ก็แสบอีกคนหนึ่งครับผมโอ้โหบอกเลยอันนี้ไม่ใช่แอบแซบครับอันนี้โอ้โหแซบแบบเผ็ดร้อน
ตายแล้วนะ ซินดิเคตครับผมเดินตั้งแต่ก่อนเลเวล4 จะเอา buff แดงให้ได้ด้วยฮะคอนเคอร์อยู่ใกล้ๆก็จริงแต่โคโรซอนยังวิ่งมาไม่ถึงแล้วซินดิเคตได้2
นี่มัน เขามัน
buff ไปตั้งแต่ต้นเกมแต่ว่าลึก
แล้วเขาไม่ได้จริงเหรอ
แต่โดดบ่อออกยังไม่มีเลเวล 4 ทีมสีฟ้าขอหยุดชั่วคราวน่าจะหยุดไปพร้อมลมหายใจซินดิเคตเร็วๆนี้ฮะเพราะยังไม่เลเวล4ไม่มี
เอ้า
Assassinate
ที่ผมจะพูดคืออะไรวะ
ออกจังไหน
ที่ผมจะพูดคืออะไรไม่เยอะที่ผมขำเลยนะคือไอ้ปกติอะอีภาพที่เราเห็นอะถ้าเป็นปกติแบบเฮ้ยเพียงนะครับเป็นเอลสูเป็นกาลีมันต้องติ่มๆป่าวะแบบเอ้ยเดี๋ยวเราติดโอ้ยนี่มันไม่
คุณว่า2 buff ให้ใครคอนเคอร์หรือโมคาร์ได้2 buff
<laughs> ผมว่าโมคาร์ดว่ะ แบะ แบะเรือ
เรียบร้อย
ของเธอเฉย
2 buff จะรับไม่ไหว
โอ้ยแล้วเสียหายเนี่ยเฮีย
พยายามพุ่งแล้วฮะสำหรับซินดิเคตแต่ว่าตรงนั้นมันหนาไปหน่อย
โหแล้วอาต้ามามี buff แดงต้นเกมนี่ผมบอกเลยว่าลมปวดหัว้ลมปวดหัวจริง
โอ กำหมัด
คือแบบ
ทีมี่นี่ปวดหัวผมบอกเลย
คือปกติมันเอาหนักอยู่แล้วมันเอาหนักแบบ2 เท่าอะเวลามี buff แดงอะ ต้องส่งกาลีไปช่วยอะเดี๋ยวหัวจะปวด
เหนื่อยหน่อยฮะเหนื่อยหน่อยใช่ไหมแกเซน
มันเป็นความแบบความคึกคะนองแหละนะพยายามจะไปเล่นเยอะซึ่งมันไม่ได้ผิดอะไรนะแต่ว่าผลที่ตามมารับเอาเอง
ครับ ครับ
นะครับผม
ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงครับผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน
โอ้ แล้วของเคอร์แกมี flicker อยู่ด้วยนะครับแกกลับไปพร้อม double buff ครับผมฉันไม่ยอมสืบทอดทายาทฉันไม่ปล่อยตะขาบให้แกหรอก
แต่ว่าแน่นอนฮะเสียเวลาเสีย buff ไปเยอะอยู่
ใช่ครับโอ้โหเสียเวลาไม่เสียใจครับผมจังหวะนี้
ตุ้มตามต้องการจะยิงฮะ The World
พูดถึง scale late ratio late game ของ NSC ก็ไม่ได้แย่นะ
ครับ
ไม่แย่ทั้งคู่นะผมว่า ได้อยู่อะนะครับอยู่ที่จังหวะการเล่นกันล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าเรื่อง scaling ไม่ได้มีผลอะไรกันเยอะเท่าไหร่
มีทั้งควิลเลนแล้วก็กาลีแหละฮะ late game น่ากลัวอยู่แล้ว
ใช่มีพี่มี่มาเล่นตังด้วยครับสุลต่านนะ
My Mother is สุลต่าน Wife
เดินกันไปครับคือเกมนี้ก็ NSC ขอทรงๆก็พอแหละรอจนกว่ากาลีเขาเริ่มมีของมีอะไรขึ้นมามันจะเจ็บมากครับ
แต่โรมิโอเกมนี้โดนรังแกหนักอยู่พอสมควรนะจากเปกาแซ็กตัวถนัดเขาเลยครับฟลอเรนติโน
ก็เป็นตัวเลือกที่จำใจจะหยิบมาก็ต้องโดนอยู่แล้วครับโอ้จังหวะนี้ครับน่
โอ้โห กำลังซูมเพลินๆนะเดอะเวิลด์อยู่ดีๆก็มี
ตัวอะไรไม่รู้
กระโดดดึงๆมาโอ้เจ็บเฮ้ยโกรซอน flicker ยัด้ด้วย
ใช่ครับ โอ
โอ้แต่ขัดผิดจังหวะไปหน่อยฮะก็เลยหนีออกไปได้ด้วย acknowledge
พยายามจะ chain lance ตอนอาร์คนั่นเลยแล้วนะแต่ว่ามันไปแล้วนะครับ
โดนดันครับ
ดันเข้ามาครับจับเข้ามาใส่เรือโกสชิปครับผมทำให้ซินดิเคตตกใจครับแต่เหมือนหันกลับไปด้วยความโมโหขอบ้องหูทีหนึ่ง
จุ๊บแจ๊ก เสียเลือดไปพอสมควรเหมือนกันแล้วตอนนี้เหมือนจะมองไปที่การเก็บมังกรหรือเปล่า
ผมว่าตอนนี้เราเจออ๋อหายแล้วหายแล้ว
คลื่นลม
คลื่นลมของ
แม้คลื่นลมจะแรงแต่ขอ
<laughs> ผมว่าบักเสียงกาลีแหละสวัสดีครับ <laughs> เสียงมันจะปวดหัวหน่อยแล้วของเคอร์เดินผ่านเจอข้าผ่านทางครับผมโอ้โหแล้วสาดมาด้วยกระสุนสาดความอร่อยอีกแล้วใส่เข้ามาโอ้โหอักเดตระยะ
Acknowledge
2.0 เซนติเมตร 2.0 เซนติเมตร
ไม่ถูกต้องอ่ะ
โอ้แล้วเป็นกระแสเข้ามาขอทิมหน่อยครับเจอโมคาร์ดเข้าไปโอ้ไม่อยากเจอรำครับผมบอกเลยว่ารำแล้วจะมีใครกินนี่ไงรำแล้วมีกินคือเปกาแซกครับผม
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เอาโยนดอกพลาดโครซอนมาอยากจะเก็บมากๆต้อง
โอ้
flicker หนีเลยครับเปกาแซ็ก
ไปดีกว่า อันนี้ผมจะไม่รู้แต่ด้านล่างมาดูกันก่อนครับโอ้ซอซี่โป้โดนไปดิสเกตครับเต็มหน้าเลยครับผม
โอ้ยนัดนั้น เดอะเวิร์นนะเดอะเวิร์น
นะเสียงจะกลับมาหลอนแล้วสักพักหนึ่งนะครับ นะคิดว่าไม่มีมันแล้วกันนะครับผม
น่าจะเสียงกิวเลนปะ
ผมว่าน่าจะเสียงกาลีฮะวงกาลีครับผม ไปครับหนีครับ <laughs> เนี่ย แต่ไอช็อตนั้นเลยจะถามผมนะผมไม่รู้เหมือนกันอาจจะกดผิดอะไรก็ตามแต่โอ
ตูม The World ฮะ 2-0
้ย เข้าประตูไปแล้ว จังหวะนี้
Go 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 go
เหมือนเกมฟุตบอล
ฮะ จอเขียวเขาเรียกกัน
<laughs> จอเขียว
เดินห้างเจอแต่จอเขียวๆ
โอ้โห เป่งลมเลยฮะไม่ได้เป็นดีแลกครับเป็นลมครับผม
ฮะ คอนเกอร์เป็นโรมฮะแต่ดีแลกเป็นลม
ใช่ครับโอ้แล้วคอนเคอร์เหมือนจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันเก็บท่าผ่านทางเราบ่อยจังเลยช่วงนี้โอ้โหเล่นเยอะเกินเดี๋ยว
ไปนู่นแล้วจ้า
โอ้โหไม่พักเลยนะครับใส่เข้ามาก่อนหยุดก่อน2วันนี้กลับมาคุยกันก่อนเลย
แต่ยิงป้อมแรงมากๆนะ The World
ใช่ครับพลังของเอลสูนั่นเองครับด้านบนไปกระแซกทัวร์ลงแต่ขออันติยัดหน้าโรมิโอไว้ก่อนแล้วมีซินดิเคตมารอซ้อนครับการได้ไปกระแซกไม่ประสบผลสำเร็จครับผมแล้วอยากจะไหลด้วยแต่เขาไปแล้วจ้า
แต่เป็นกระแส กระโดดหนี เกือบเหมือนกันแล้วฮะสำหรับโรเมโอ
นะตอนแรกมีแต่คลาร์คเคลนนะแต่อันนี้ผมบอกเลยว่าคลาร์กเว้นดีกว่าเว้นไม่ได้ฐานะที่เข้าใจเว้นไปแล้วครับผมไปแล้ว
ครับ คนที่คุณก็รู้ว่าใคร
คลาร์กเว้น นะครับผมไป
ด้านบนซินดิเคตขอเคลียร์หน่อยฮะ
น่าจะได้ tower อยู่มั้งแต่ว่าจะกลับไปช่วยเพื่อนหรือเปล่าครับเมื่อกี้เห็นโผล่ล่างมาครับ
อยากเล่นสองฝั่งนะได้ทั้งมังกรได้ทั้งป้อม
เฮ้ยแต่ flow เกมนี้ NSC by Synergy ค่อนข้างดูดีนะ
เงินนำอยู่ 3,000 โกแล้วฮะแน่นอนอยู่แล้ว ตั้งแต่นาทีที่5 ครึ่ง ดูดีมากๆก็ตอนนี้
ใช่ครับ
ไม่เหมือนเกมที่แล้วเท่าไหร่
แล้วตอนนี้กาลีมี Boomstick แล้วด้วยนะแล้วรองเท้า cooldown เดี๋ยวรู้เรื่องเลยครับผม
สแปมฮะทุก wave เจอกันนะจิ้ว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 
ใช่
จูเบกเซนโดนแอกโนเลตยัดใส่ด้วยฟิกเกอร์หนีทันหรือเปล่า
รึบ โอ้พี่กับโรทันพอดีครับผมแต่ขากลับวางเรือวางทุกอย่างแล้วคิวเลนมาวงแตกครับผมโอ้โหชีวิตการแรกตรงนี้ใครแตกใครไม่รู้รู้แต่ว่าซินดิเคตบอกขออนุญาตทานก่อนนะครับโอ้โหอร่อยเหาะ
แต่ ซินดิเคต double kill ไปเลยครับคิวเลนตรงนี้ทีมี่ดึงเวลาเอาไว้ได้ถึงแม้ตัวเองจะตายฮะแต่คิวเลนได้2 kill คุ้มเกินคุ้มฮะ
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นการ KIA ครับผม Q in action ครับตายในนาทีครับผม โอ้โหคุ้มค่าแล้วครับการตายของทางเพื่อนผองฮะและตรงนี้ครับด้านหน้าอยากจะเล่นลึกครับผมแต่ว่าฝั่งนู้นลงโทษซินดิเคตไม่ได้ฮะ
โอ้ยเจ็บเจ็บ 7-3 kill ฮะ แอนติโดซาฟาตอนนี้ตามไกลทีเดียวฮะ
โอ้แล้ว play นี้ต้องบอกตรงว่าซินดิเคตก็มาอยู่ในจังหวะที่ถูกต้องพอดีครับ เป็นหนึ่งในตัวที่สมแล้วที่มั่นใจครับซินดิเคตนะคิวเลนเห็นในการระเบิดฟอร์มมาหลายครั้งฮะ
ผมรู้สึกว่าคนที่เล่นคิวเลนเป็นมันเท่นะ
น่าเฟี้ยวดีแต่โอ้โหอันนี้เฟี้ยวไม่ไหวแล้วเจ็บเกินโอ้ยนี่คือพลังของกาลีฮะเมื่อเธอวางกระสุนแล้วไม่มีใครมาหยุดได้ฮะแม้แต่อังกอร์เองก็ตาม
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บมาก อะไรนะ Eternal Pulse ป่ะผมจำชื่อไม่ได้
เปลี่ยนชื่อบ่อยเกินเกียรติจำแล้ว
ครับ
<laughs> อันนี้จริงๆแล้วโอ้โหรำหนึ่งทีอุ้ยดอกไม้ที่เธอไม่รับไป
โคราซอนต้องการมากๆต้องการมากๆ
ขอหน่อย แบะ
ตีไม่ถึงขอวิ่งใส่หน่อย
แบะ ใส่หนึ่งทีครับเอาสวนเข้าไปครับต้องยอมแล้วมั้งขอแลกหน่อยโอ้คุ้มเฉย
เฮ้ย 1-3ยังได้ฮะสำหรับตัวของทางเปกาแซกแลกกันไป1-1
โอ้โห แอนติโดตพลาดเลยครับวันนี้ครับเสียโดมิโอฟรีครับ
แล้วด้านบนอุ้ยยิงปิ้วยิงปิ้วแล้วซูมนัดนี้อุ้ยอย่างดีฮะที่ไม่โดน
โอ้แต่ต่อให้ถอยน่าจะเสียป้อมแน่นอนครับเอลสุนี่ก็รู้การเรื่องการเคลมป้อมครับผมเรียบร้อยฮะ
โอ้เดอะเวิลด์มามากๆครับเกมนี้
ใช้เอลสุคุ้มเกินเกมนี้ ใช้งานคุ้มเลยอะนะครับทุกอย่างอะเอาไปใช้ถูพื้นด้วยฮะไปเสิร์ฟข้าวด้วยก็คุ้มครับผม
วันนั้นก็คุ้มไป
เอ้ยใส่เข้ามาครับคองเคอร์นี่เริ่มรู้สึกอยู่ไม่ได้แล้วนะครับมันชักจะแรงไป
ทาสในเรือนเบี้ย
นะครับเพราะว่าอาต้าเนี่ยต่อให้ไปบุกเขาเก่งนะครับแต่ว่าถ้าเกมที่ต้องมาตั้งรับ damage เยอะอาต้าบอกก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ
เอลสู first pick ได้ผลทั้งเกมนี้ดูดีทีเดียว
คุ้มนะเฮียหนักอยู่อะนะครับโอ้โห Triple XN โอ้ยแต่ถึกอยู่นะโอ้โหไม่พอนะ damage อะ
แล้วไปนัวๆกันหน้าเลนนี่เจอกาลีฟรีอยู่ซินดิเคตต้องการโมแคสได้ทันที
โบ โอ้โหจังหวะเลือดเย็นนะสมกับเป็นนักฆ่าจริงๆนะครับที่เขาเลือกกันมาแล้วฮะว่าเขาจะต้องมาเป็นคนที่มาดูแลบ้านเมืองนะครับใส่เข้ามาตรงนี้ครับผมของเคอร์เป็นลมฮะ
ท่านสอสอฮะ
ใช่ครับสั้นสอสอฮะสอสอคิวเลน
ได้ไป2ตัวนะฮะทั้งคอนเคอร์แล้วก็โมแคสด้วย
ใช่ครับ
NSC by Synergy ฮะมี4คนนะเสียแค่เทเบิลเอ็กเซนเท่านั้น
โอ้แล้วเอาเยอะโอ้โหนั่นแค่เฉียดฮะนั่นคือพลังของบลูมสติ๊กและกาลีที่ปรับมาฮะ
อุ้ยเจ็บมาก ตัวชั่วร้ายฮะ
เฮ้ยใส่มาต่อครับจังหวะอยากเข้าไปแตะหน่อยครับขอแตะแล้ว burst ไม่พอนะครับนั่นคือฟลอเรนติโน่นะครับทำให้ตำแหน่งการยืนตัวเองเสียไปเลยแล้วตายคาที่ครับซินดิเคตเล่นเยอะครับแหมอยากเล่นก็ขอเล่นบ้างครับเห็นป่าเขาเล่นก็ลองเล่นหน่อยแต่ซ่าได้เพราะมีตัวแข็งไงนะครับผมก็เลยไม่เป็นไรครับออกได้ฮะ
ซินดิเคต จึกแจ็ค เสียไปนิดๆหน่อยๆครับฝั่งของไอติโอซาฟา กอร์ซอนน่าจะกดเอเลไซเคิลกลับมาทันทีนะ
อุ้ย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 แรงเกินแรงเกินคอร์ซอนมาจะล้างแค้นครับผมจะล้างแค้นได้หรือเปล่าครับ
คอนเคอร์เลือดน้อย
โอ้โหเลือดน้อยไปเรียบร้อยเลยครับซินดิเคตตอนนี้แรงเกินไปครับคิวเลนของเขาตั้งโซนมา tower นี้ต้องยอมปล่อยครับเผื่อจะเสีย tower ด้านต่อไปด้วยครับเพราะมีมังกรเลือดยังเหลือเยอะอยู่เลยครับผม
เพิ่งนาทีที่9เองนะฮะตอนนี้ฝั่งของ NSC by Synergy ถึงหน้าบ้านแล้ว
ใส่ครับใส่เข้ามาต่อตรงนี้ครับด้านหน้าฮะมีแล้วมีทั้งเอลสุมีทั้งกาลีบอกเลยว่าไม่ใช่เล่นเกม RoV แต่เป็นเกมเต้นครับผมนะฮะ
หน้าบ้านหน้ามองครับผม
เกมเต้นครับผมยึกยักยึกยักสลับไปเป็นการโยกออกตัวเพื่อสุขภาพที่ดีครับผมโอ้โห
แดนแดนเรวลูชั่นปั๊มอิดอาปาบก็ให้
เดี๋ยวก็ต้องหลบเลเซอร์เดี๋ยวก็ต้องหลบกระสุนเดี๋ยวก็ต้องหลบเลเซอร์โอ้โหขอโทษนะครับเล่น RoV หรือ music game
อึส
ก็ไปอัดก็ไปโรมิโอบอกเลยต้องวิ่งนะครับโอ้ขวางเลือกไปบอกเธอไม่มีสิทธิ์มาตีบ้านของฉันออกไปจากบ้านทีเดียวนี้
อึส แต่เพลงเลนกลางมาเพลงเลนขวาต่อ
ใส่เข้ามา มองอยู่มองอยู่เล็งๆไว้ครับจะโดดเข้ามาเหมือนอยากจะใส่อยากจะมีเรื่องแต่คองเคอร์บอกไม่เอาแล้วครับโอ้ใครก็ได้หยุดเขาทีหยุดไม่ได้ครับผมการตีป้อมของเอลซู
ทีละป้อมทีละป้อมฮะแล้วระยะที่ไกลเกินไปทำให้กาลีได้ยิงฟรีตลอดไปฮะ
โอ้โหได้คืบเอาศอกได้ศอกเอาทั้งแขนนะพอได้แขนเป็นพวกมันงับทั้งมือเลยครับผมจังหวะนี้มันเอาหมดจริง
ด้านบนนะ เหลือป้อมเดียวนี่ยังไม่นาทีที่10เลยนะครับผม 9.50 เท่านั้นแอนติโดซาฟาตอนนี้โดนล้อบ้านจนเหลือแค่ป้อมเดียวแล้วฮะ8ป้อมเต็มๆ
โอ้โห
ที่ NSC by Synergy ได้ไป
สมแล้วที่เป็นคนกินปลาเก่งครับเลาะจนไม่เหลือกระดูกเลยครับผม
โอ้โห
ไม่เหลือก้างอ่ะ
กำหมัดแล้วฮะแอนติโดซาฟา
โอ้ถ้าเอาก้าง ไปทอดได้ก็กินหมดแล้วครับจังหวะนี้
กลายเป็นว่าระยะที่ไกลกว่าทำให้ทางแอนติโดซาฟาไม่กล้าที่จะวิ่งเข้าใส่แล้ว
คือช่วงแรกก็ซ่าได้แหละเนาะแต่ว่าพอถึงในจุดที่ฝั่งนู้นเขามี damage ขึ้นมาครับไม่คุยแล้วครับผม
เงินมันนำพอสมควรด้วยแล้วทำให้แอนติโดซาฟาที่ อาจจะแบบ ด้วยตัวละครที่เลือกมาเนี่ยต้องเป็นฝ่ายบุกเข้าไปเสี่ยง แต่ว่าเงินตามเยอะมันก็เสี่ยงไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แล้วฮะ
โอ้โหคนนี้เดินเข้ามาครับขอโทษครับโอ้ย
สาบานว่านั่นแทง
โดนเข้าไปหนึ่งรูดครับผม
เจ็บมากอะ ขนาดซื้อของอื่นทั้งตัวนะฮะแต่ว่าเงินมันค่อนข้างจะต่างกัน
เงิน
4,600 นะฮะเทียบกับเงิน 8,000 ของกาลี
ครับเฮียเงินจมด้วยแหละนะครับอาต้าเงินจมแล้วด้วยครับเพราะว่าโดนแกล้งก่อนอันนี้เหลือเกินครับผมไปแกล้งเขาเยอะครับก็เอาคืนครับก็ payback มา
เข้าสู่การบุกครั้งสุดท้ายหรือเปล่าฮะเรียกเดรกมอนเตสเตอร์มาที่ด้านบน2เลนที่ได้ไปแล้วไม่สนใจแล้วนะฮะเอาบนอย่างเดียว
โหเฮีย แล้วการีแรงมากอ่ะมีเดียเดมกับสปูกี้แล้วนะครับโหบอกเลยว่าโดนทีซีดนี่ไง
นี่ไงล่ะจ๊ะ2นัดดับเลยฮะ
โอ้โหแล้วบอกเลยว่าว้าวซ่าใส่เข้าไปครับไปกระแซกบอกมาเลยครับพี่ด้านหลังผมมาของแรงของแรงจริงโอ้โหบอกเลยไม่ต้องมีของก็แรงได้
555 บวก แหมตอดไก่ฮะเอาเรื่องจริงๆ
โอ้โหนั่นโอ้โหที่มันเองครับไปชาร์จครับโอ้โหตัวแบบตายไหลครับนี่สินะที่เขาเรียกว่าไหลตาย
โอ้โห จบเกมอย่างแน่นอนกระสอนมาด้านหลัง1-5 ลาก่อยสู่อาฮาร่าฮะแล้วก็เป็นเกมที่2ของ NSC by Synergy อย่างแน่นอนแล้วฮะแบบนี้
โอ้โห
แอนติโรซาฟาเกมนี้ต้องยอมจริงๆแล้วครับผมสู้ไม่ไหวฮะกับระยะที่ไกลกว่าของเอลสูและกาลี
คือตอนแรกต้องบอกว่า Antidote Alpha เนี่ยเขามีแผนการเล่นที่ดีนะแต่ว่ามันเป็นจุดนะครับในช่วงต้นเกมนั่นแหละนะที่พลัง damage ของฝั่งทีมตัวของทีม NSC by Synergy เนี่ยเขายังไม่มานะพอมาปุ๊บ
เอซี่ แต่พอถึงจุดที่ ต้นเกมเนี่ยมันจะมีช็อตหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าสำคัญมากเลย
ยังไงตรงไหน
ก็คือตอนที่ทีมี่โดนบุกใส่2-1 เก็บทีมี่ได้แต่คนที่ได้เงินไปมันเป็นคิวเลนที่ได้ไป2 kill ในจังหวะสวนกลับแล้วใช่ช่วงนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าคิวเลนเนี่ยได้เงินมาเยอะมากพยุงช่วงกลางเกมได้สบายเพราะปกติแล้วกาลีอย่างที่รู้กันว่าช่วงต้นถึงกลางเกมนี่ค่อนข้างจะอ่อนแอ
คิวเลย
แต่พอมีซินดิเคตช่วยพยุงให้หลังจากนั้นไปฮะ
เกมมันไหลเนาะ
เกเบรียลมันก็เลยได้ทำสิ่งที่ตัวเองต้องการจะทำ damage ก็เลยเลยตัวของคิวเลนที่ทำเยอะมากๆไปตั้งแต่ต้นไปด้วยซ้ำ
ผมรู้สึกอีกอย่างหนึ่งครับเฮียโก้เกมนี้ ภาระในการที่ NSC by Synergy สร้างมันเยอะเกินกว่าที่ Antidote Alpha จะมาแก้
ครับ
เพราะเกมนี้ผมไม่เห็นโรมิโอมาช่วยเพื่อนได้เลยคือไม่ได้ผิดที่โรมิโอนะมันหมายถึงว่ารูปเกมมันไม่ได้เปิดโอกาสให้ซูเปอร์แมนได้เล่นเลยแหละนะครับ
ก็ฟอร์เรนน่ะเนาะ
นะเหมือนเขาอะเลือกความเสี่ยงกันแล้วว่าฉันจะหยิบฉีมาดักฟอร์เรนไหมหรือฉันจะเอาซูเปอร์แมนเนี่ยมาระเบิดเขาเผากระท่อมที่เราคุยกันตอนดับแล้วสรุปเป็นเขานี่แหละที่ระเบิดเอง <laughs> นะครับเพราะว่าในปัจจัยที่รูปเกมไม่เหมาะสมซูเปอร์แมนมันเป็นตัวที่ลงเรือลำเดียวกันถ้ามันจมมันก็จมทั้งเรือ
ใช่ฮะ
นะครับผมมันก็เลยไม่สามารถที่จะไปแบกไปช่วยอะไรได้เยอะนะครับเท่ากับว่าเกมนี้ทางตัว SC by Synergy ครับก็ตีมาเป็น2-1นะครับเดี๋ยวเราก็พักสักครู่ครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันว่าเกมหน้าครับจะเป็น 3-1 หรือว่าจะเจอกันเป็นยาวถึง5เกมพักสักครู่ครับผม